ทานปริญญาบัตรแด่พระภิกษุและผู้สำเร็จการศึกษา พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี ได้แก่คณะแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ สถาบันอิสลามและอาหรับศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะศิลปศาสตร์ วิทยาลัยเทคนิคนราธิวาส วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาส และหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู จำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน
วิทยาลัยเทคนิค
โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนและปฏิบัติงาน
ที่จริงราชธานีวิทยาลัยเทคนิคกล่าว ของพระ คือพระองค์
มีใจความสำคัญตอนหนึ่งดังนี้
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ตามธรรมดาของคนเราเมื่อดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงาน
วันนี้คึกคักมาก ชาวบ้านเกือบสองร้อยคน
ย่อมมีเรื่องที่จะต้องคิดและตัดสินใจใน
ผมกว่าฟานลงมาที่นี่ เพราะ
และมีพระ
สถานการณ์
วันนี้มีการจ้าง
สงฆ์มาสวด
ต่างๆอยู่
ลิเกมา
เพราะ
เสมอ
แก้บน
ว่าในเป็นมุสลิม
การที่บุคคลจะสามารถคิดตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมถูกต้องนั้นจำเป็นต้องอาศัยคุณสมบัติสำคัญคือ
เนื่องจากศาลเจ้าแม่อยู่ในป่า ไม่มีไฟฟ้า จึงต้องจ้างเครื่องปั่นไฟฟ้ามาปั่นกระแสไฟฟ้าให้คณะลิเกเล่น
ความสุขุมรอบคอบ มิใช่ด่วนคิดด่วนทำด้วยความรีบร้อนวู่วาม
ร้านอาหารใกล้ๆศาลก็ไม่มี
ผู้ที่มีความสุขุมรอบคอบไม่ว่าจะตัดสินใจในเรื่องใดก็จะพิจารณาใคร่ครวญอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อน
ชาวบ้านที่มาดูลิเกต้องทำอาหารแจกจ่ายคนกินระหว่างดูลิเก บางคนไหนๆก็มาแล้ว ก็เข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภ
เพื่อให้เข้าใจเรื่องนั้นอย่างกระจ่างชัดตามเป็นจริง
และเขย่าเซียมซี
แล้วจึงตัดสินใจที่จะกระทำหรือไม่กระทำการใดๆ
เสร็จแล้วก็ออกมาซื้อลอตเตอรี่ ที่ไปกราบไหว้ก็แก้บริการถึงที่เหมือนกัน
โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดตามมาอย่างครบถ้วนทุกด้าน
สำหรับผู้จ้างลิเกมาแสดงแก้บนวันนี้คือเป็นป้าผิวพรรณหอมชื่น
บัณฑิตทุกคนจึงควรฝึกหัดปฏิบัติตนให้มีความสุขุมรอบคอบเป็นปกตินิสัย
เมื่อหลายปีที่ผ่านมาต้อกระจก ตาจึงมองไม่เห็น
จะได้สามารถคิดตัดสินใจโดยไม่บกพร่องผิดพลาด
ต้องให้หมอผ่าตัด ก่อนผ่าตัดดวงตาจะบอด
อันจะนำมาซึ่งความสำเร็จในการดำเนินชีวิตและกิจการงานสืบไป
จึงบนกับเจ้าแม่ว่า ถ้าหลังการผ่าตัดยังมองเห็นอีกห้าหกปีจะหาลิเกมาถวาย
เวลาสิบสามนาฬิกาสิบห้านาที
ปรากฏว่าผ่าตัดเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเฮลิคอปเตอร์
จนถึงปีนี้ ตายังเห็นดีอยู่ จึงมาแก้บน ตามที่ได้บนเอาไว้
บอกว่าถ้ายัง
พระที่นั่งที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย
ตาไม่บอดตลอดไปหรือว่าห้าหกปียังไม่บอด
เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านภักดีหมู่ห้า
ก็จะเอา หางลิเกมารำถวายให้แม่ย่าดู
บ้านภักดีตำบลเขื่อนบางลาง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา
ก็เห็นอยู่แต่ว่ามันไม่เจ๋เหมือนที่ว่าธรรมดา
ทรงติดตามการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศูนย์การเรียนแห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปี
สัญญาใจพ่อเจ้าแม่
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ต้องรักษาสัญญาครับ นั่งรถเข้ามาไปโคราช
พื้นที่รับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบสี่
เห็นภาพนี้แล้ว
จังหวัดยะลา
ตอนแรกเข้าใจว่า
ปัจจุบันเปิดสอนชั้น
ช่างไฟฟ้ามาซ่อม
ครับ
อนุบาล
ไฟฟ้าที่
จง
ถึงประถม
ตลาดน้ำ
พัฒนา
ศึกษา
วัง
จงพัฒนา
ปีที่หก มีนักเรียนเจ็ดสิบคน
ที่ตลาดนัดวังหิน
มีครูตชดหกนายและครูอัตราจ้าง
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
ห้าคน
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ฟังคนโคราชคุยกัน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จึงทราบว่ามีพี่คนพิการนั้นถูกขโมย ปีนเข้ามาทางหลังคาตอนสองทุ่ม
มีพระราชกระแสให้ส่งเสริมการสอนภาษาไทย
และตกลงมา ขาก็เลยขาด แต่พอติดเหล็กโครงสร้างไม่ขาด
ให้นักเรียนฝึกออกเสียงพยัญชนะและสระตามรูป
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่เวียงนี้เกือบครึ่งชั่วโมง
อ่านออกเสียง เขียนตามคำบอกและคัดลายมือ
เจ้าของร้านจึงมาเห็น ช่วงที่ช่วยไปก็ถามไปด้วย
จากการประเมินพบว่านักเรียนพูดอ่านและเขียนภาษาไทยได้ดีขึ้น
ว่าบุกเข้ามาทำไม ขโมยตอบว่ามาปีนเล่น
ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
เจ้าของร้านถามว่าที่นี่มันเป็นที่ปีนได้หรือยังไง
ศูนย์การเรียนได้จัดสอนแบบ on hand ครูประจำชั้นจะนำแบบฝึกหัดไปให้นักเรียนที่บ้านทุกวัน ด้านกิจกรรมห้องพยาบาลมีการตรวจสุขภาพนักเรียนเพื่อค้นหาความผิดปกติประเมินการเจริญเติบโตตามวัยและเฝ้าระวังด้านพัฒนาการ
ต้องช่วยกันเอาเครื่องตัดเหล็ก มาตัดเหล็กโครงสร้าง อย่างที่เห็นในภาพนี้ครับ ดูครับ
รวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนฉีดวัคซีนตามกำหนดเวลาเพื่อป้องกันการเกิดโรค
ระหว่างตัดเหล็ก ต้องเอาเก้าอี้มาให้ขโมยยืน เพื่อเหล็กจะได้ไม่รัดคอ
สำหรับบ้านพักดีมีประชากรทั้งหมด
สร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของบ้าน
หกร้อยห้าสิบห้าคน
ช่วยกันอยู่ครึ่งชั่วโมงจนลงมาได้
มีผู้เข้าเกณฑ์การรับวัคซีนโควิดสิบเก้าจำนวนห้าร้อยยี่สิบสี่คนได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งที่เป็นร้อยละแปดสิบเอ็ดจุดสาม
เป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปี อย่าไปทราบนะครับว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร อายุยังน้อย แค่สิบสี่ปี ให้โอกาสแก้ตัวกลับเนื้อกลับตัวดีกว่า
รับวัคซีนครบสองเข็มที่เป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดเก้าหก
ห้องตรงนี้แล้วก็ทีนี้ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำกลาง
และได้รับวัคซีนเข็มที่สามที่เป็นร้อยละห้าจุดเก้าหก
แต่มันจะมีช่องเล็กๆช่องกลางนะคะปกติเวลาที่เขาจับ
ที่ผ่านมามีประชาชนติดเชื้อโควิด สิบเก้าจำนวนเก้าสิบเจ็ดคนซึ่ง
เห็นเขาสภาพตอนแรกเป็นยังไง
เขาก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ปัจจุบันรักษาหายแล้ว
คือเหมือนเขาโหนโหนรออยู่ครั้งนึง
กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
แล้วหัวเขาติดอยู่ด้านบน
นักเรียนได้เรียนรู้การทำเกษตรแบบครบวงจร
เราก็อยากรอให้เขาได้มี
มีศูนย์บริการความรู้ด้านการเกษตรอาทิปลูกพืชผักสวนครัว
พื้นที่
ทำปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปลูกไม้ผล เพาะเห็ด เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลาในบ่อดินและบ่อซีเมนต์ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ทำบัญชีและงานอาชีพต่างๆที่จำเป็น
กรรมตามทันตาเห็นจริงๆเราก็กำลังไปปราจีนบุรี
ทั้งนี้กรมชลประทานร่วมกับสำนักงานกปร.
ไปดูงานศพที่บรรยากาศไม่เศร้าครับ
ได้สนองพระราชดำริ
ที่เมรุเผาศพสำนักสงฆ์รวยรุ่งเรือง
ก่อสร้างฝายบ้านพักดีและระบบท่อส่งน้ำพร้อมถังเก็บน้ำ
อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี วันนี้มีพิธีฌาปนกิจศพคุณพัชชาพรผาลาย
สำรองน้ำให้แก่ศูนย์การเรียนและประชาชนในหมู่บ้านสำหรับใช้อุปโภคบริโภคในหน้าแล้ง
สาวประเภทสองวัยสามสิบห้าปี อดีตนักเต้นคาบาเร่พิทักษ์ยา
แล้วเสร็จเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันเพียงพอต่อความต้องการ
งานศพงานนี้ ผู้เข้าร่วมงานจำนวนไม่น้อยสวมชุดสีชมพู
ส่วนกิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน
การจัดดอกไม้หน้าหีบศพ
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
และเมรุเผาศพก็ออกโทนสีชมพู
ครูประจำชั้นจะนำอาหารปรุงสำเร็จไปมอบให้กับนักเรียนที่บ้านทุกวัน
ช่วงแห่ศพรอบเมรุ เปิดเครื่องเสียงเปิดเพลง
สำหรับนมผงจะมอบเป็นรายสัปดาห์เพื่อเป็นอาหารเสริม
เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน
ด้านการส่งเสริมอาชีพมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งบ้านพักดีให้ความรู้เรื่องการทำผลิตภัณฑ์จากผึ้งโพรงเช่น
คุณชุติพงศ์พลพันธ์เพื่อนสนิทของผู้ตายเผยว่า ก่อนเสียชีวิต ผู้ตายได้สั่งเสียว่าวันหนึ่งคนใดถ้าตัวเองจากไปก่อน
สบู่เหลว สบู่ก้อนและเซรั่ม
งานศพขอให้ทุกคนสวมเสื้อสีชมพูหรือสีอะไรก็ได้
ส่วนกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าบ้านพักดีสอนเรื่องการทำไม้กวาดดอกหญ้าไว้ใช้ในครัวเรือน
ไม่อยากให้เสียสีดำ และขอให้เต้นได้อย่างสนุกสนาน เพราะตัวเองเป็นนักเต้นคาบาเร่ เมื่อวันนั้นมาถึงจริงๆ ทุกคนก็ทำ
สมเด็จเจ้าฟ้า